กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับก็พบกับผมแบงค์SomTumกับเกม PUBG Mobile นะครับ <laughs> อีเสียงอีสานโดย ลำโพง <laughs> โดนอีเวนต์นึกเอานะครับอู้คนลงตายนะ21คน อีลันเกล เหมือนจะมีเสียงนะครับบ้านทางนานนะครับ นอกหนึ่งเฮ้ยมีบ้านทางหนาวอีกคนตัวหนึ่งนะครับ อุ้ยโอ้โหพูดถึกเลยอ่ะ มา ออกมาอย่างไงน้องสกาได้นี่สกาได้นี่ มีคนมานะครับ เฮ้ย สงสัยเขามาสูบโมนะ ปล่อยครับเดี๋ยวมาซ้ำตัวนี้ก่อน กลับบ้านเก่าเลยตัวโอ้โหมัน ลูกส่งลูกซ้องนี่มา เดี๋ยวเราจะไปลุยบ้านทางนานะครับ บ่ได้นะเขายิงนอกเราเขาต้องเอานะ สงสัยเขามาซุบกันเนี่ย มาหมอมาตามเขามาดู บ่มีสักคน โอ้ย กูได้เอ้า เปิดประตูเขามายังไงจะคนเนี่ย2 3เอาโดดลงมาแล้วโอ้โหหน้าต่างวะหน้าต่างบ่โอ้นอกไปดีมึง ซ้ำไปเลยฮะเฮ้ยตัวนึงมาเหี้ย โอ้โหใครอยู่หมู่เขามาสอนทันนะครับ <coughs> โอ้ยขออภัยได้หลายด้วยครับ ไอยังบ่เศร้านะไอนี่โคตรเศร้ายากเลยบ่รู้มันเป็นหยัง ชี้หายเลย <laughs> เฮ้ย พอเฮายิงนอกพอเฮานอกแล้วฟ้าวมาเลยเบอร์1กับเบอร์2สุดยอด ไปเฮาเดินเกมต่อ แต่ว่ากระสุนบ่มีเลยว่ะ ลูกซอง มีของให้บ่มีของให้บ่เฮ้ยมีคนของเทิงครับหัวโพนะน้อง หัวโพนะแล้วมันขึ้นไปได้ยังไงวะฮะ ถามจริงมันขึ้นไปได้ยังไงวะมันมีวิธีขึ้นเหรอ หรือจังใด เรามีเสียงปืนข้างหน้านะครับ เอาแล่นเลย เอ้ามายืนอย่างนี้เอาน็อกหนึ่ง น็อกสองเลยอะ สวยงาม วางในหมอ เก็บไปเฮา <coughs> โอ้ย น่ะ <laughs> เฮ้ย AK ว่ะเล่น AK ดีกว่านะครับ ตัวแรกนี่ตัวแรกนี่ AK เสียงปืนข้างหน้าวะอยู่ไสโอ้อยู่ข้างล่าง เดี๋ยวเราอ้อมไปนะครับ อ้อมไปแล้วยิงข้างๆเขานะ เพราะว่าข้างๆเขาจะเปิดโล่งอะ แล่นไปยิงเลยเราแบบสายบูอะ บ่เคยย้านไผอยู่แล้วนะครับแล่นไปบวกอย่างเดียวอะ โอ้เสียงปืนเรียกร้องอยู่ตลอดเลยวะ มาแล้วหมอเฮามาแล้วโอ้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วไอ้หยังอะยืนโล่งๆสิ น็อกหนึ่ง วางในหมอโอ้มีคนอยู่ข้างสูงเอ้า เอาน็อกสอง กระสุนเบิดพอดี <laughs> 12นัดก็ยังยิงได้อยู่นะโอ้
Awesome.
เอาเดี๋ยว ปาระเบิดถือเจ้าของตายว่าซั่นเถาะ เฮ้ยมีคนส่องเขาอ่ะ น็อกหรือตาย ตายเลยว่ะ มีคนอยู่ข้างหน้านะครับเอาปิดลงมาอย่าง ปิดลงมาอย่าง ตายเลย สวยงามจัดๆ เดี๋ยว ขึ้นมาฟาร์มของอยู่ข้างบนเบิ่งจักหน่อยนะครับ โอ้บ่ค่อยมีของเลยว่ะ
I got supplies.
กระสุน โอเคน่าจะได้อยู่นะครับเดี๋ยวก็ไปเอ้า เฮ้ย ระเบิดมาแต่ไส โอ้มันขึ้นไปได้จั่งใดวะตรงนั้นน่ะโอ้ปอบฟาดยางเอ้ย <laughs> หงุดหงิดอีหลีเดะ มาพ้อจั่งซี้แหมมันขึ้นไปได้จั่งใดวะ เอาระเบิดไปเฮาหยิบย่างสดๆเลย <laughs> เรียบร้อย เฮ้ยมีคนครับมีคน วางไหนน้อง ผมบ่รู้ว่าเขาเห็นผมบ่นะ แต่เหมือนจะเห็นนะ วางได้โอ้มีการเอียงมาสิน่าจะเห็นแล้วครับ บัตรบ่เฮา โอ้โหเจ็บหนักเลยเฮา บ่ไหวว่ะ ต้องเข้าในบ้านนะไปเล่นหลังบ้านเนี่ยปั๊มยาก่อนบ่ไหว <laughs> เกาะหนึ่งหมวกหนึ่งเนาะ ไปเฮา ลุยเลยเดินหน้าใส่อย่างเดียวอ่ะ นี่อยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงนี้แหละอยู่ตรงนี้แหละ ยินเสียงตีนมันอยู่ ทางใด เอาแล่นไป ข้างหน้าถนนนะแล่นไปยังเอาหมอ ตัวแล่นไปยัง โตคือมาเฮ็ดแนวนี้เฮ้ยแล่นมาหยังซี้น่ะเอาแล่นไปแล่นกลับเอาไปเอามากลับล็อบบี้ซ้ำ <laughs> โอ้ยตอนนี้หมู่เขาขอความช่วยเหลือนะครับเบอร์หนึ่งเขามาแล้วเขามาแล้ว วางในหมอโอ้คนเหลือ40กว่าคนน่ะ มันอยู่ไสมันอยู่ไส
Watch out!
อยู่ข้างหน้าบ่เฮ้ย เห็นแล้วเห็นแล้ว เดี๋ยวเขามาหลบอยู่ต้นไม้นะเฮ้ยโอ้โหมีเสียงปืนว่ะ เดี๋ยวเอื้อโอ้ค่า นี่เวนเอ้ย โอ้ หงุดหงิดอีหลีว่ะ โดดเกมใหม่นะครับ
Watch out!
บ่ไหวว่ะ
Watch out!
โอ้โหคนคือหลายแถวน่ะ บักหลายเนาะ เดี๋ยวเขาลงขอบเมืองนะครับเขาสิบ่ลงตัวเมืองนะ ถ้าคนหลายสิเขาลงขอบเมือง เขาเล่นได้ดีกว่านะครับ ฟาร์มของก่อน โอ้โห35คน ให้ตายเถอะ เอ้ยเดี๋ยวเบอร์ซี่บ่ได้ปืนป่ะ เขาเดี๋ยวเขาให้ปืนอยู่ให้กระสุนนำ แบ่งกันนะครับ นี่เด้นี่เด้
I got supplies.
เอ้าบ่เอาอ่ะไปเลย โอ้โห เสียงปืนกระจัดกระจายอะบวกกันละนาวเลยอ่ะ เย็นๆนะครับ ได้ปืนเพิ่มสวยงาม UMP อีกต่างหาก ขอเสียงนะครับขอเสียงนะอยู่ไส โอ้โหข้างในนี่เดือดจัดว่ะ <coughs> ในบ้านมีคนนะครับ ได้ยินเสียงตีนเนี่ย ไหนอยู่ระเบียงอะ ข้างหน้านะ ส่องเบิ่งก่อนนะครับโอเคอยู่นี่แหละอุ้ยตัวมาส่องเบิ่งอย่างจังซี่ป่ะ เอ๊ บ่ได้เด้นี่ รอดสายตาเหี่ยวบ่ได้เด้นี่ <laughs> เสียงปืนข้างหน้าเขานะครับเจอบักหลายเลยอ่ะ ไป เขาย่างเลาะไปน้ำข้างๆขอบวงไปนะครับ เฮ้ยตัวกำลังเก็บของบ่ เอานอกเอามีหมู่อีกบางไหนเอาลบกันสแนปยิงเหรอฮะอย่าเด็ดขาด อย่ามาเฮ็ดกับอ้ายจั่งซี้ <laughs> กลับล็อบบี้ไปซะ
Help!
มีของให้ฟาร์มบ่หมอโอ้โหของบักหลายเลย ขอบพระใจอย่างยิ่ง <laughs> มีคนข้างหน้านะโอ้แลมาแล้วแลมาแล้ว วางไหนน้องมียิงสวนโอ้นอกไปเลยซ้ำเลยเฮาบ่ให้เกิดนะครับ ขอไปปั๊มเลือดปั๊มมานาก่อนบ่ไหวว่ะ หมอนี่ก็คมเอาเรื่องอยู่นะ แต่ว่าเขาคมกว่าอะไรประมาณนี้นะ <laughs> ปั๊มเลือดก่อนเนาะ เดี๋ยวพร้อมแบบ ถ้าเป็นจังซี่ผมแนะนำนะ ให้ปั๊มเลือดหน่อยก่อน เพราะว่ายาใหญ่อะ เอาไว้ใส่แบบฉุกเฉินนะ อ่ะสวยงามไปลุยห้องพร้อมลุยเลย เสียงปืนรอบทิศทางเลยตอนนี้คนเหลือ12คนแล้วไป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  โอ้โหหมอนี่รวยว่ะ <laughs> มาแล้วหมอเฮามาแล้ว เสียงปืนทางหน้าเฮานะบัก 3-4 กระบอกเลยป่ะเนี่ย โอเคเห็นแล้วนะครับแต่ยิงบ่ได้นะ เขาขยับไปข้างหน้านะบวกอย่างเดียวนะ อยู่ข้างหน้าเฮาว่ะ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ตัวมาซุบหยังโล่งๆจังซี่วะ บ่ได้เด้บ่ได้เด้ ซ้ำบ่ได้นะครับเดี๋ยวมาซ้ำฝั่งขวา <laughs> ฮึ ผู้ใดอยู่ในบ้านตัวเฮ็ดอิหยังซั่นน่ะ หึ มันจะค้างนะ หรือจั่งใด เป็นหยังคือค้างหมอเอาตายเลย หึ เอ๊ะมีคนอยู่ระเบียงอีกคนหนึ่งนะครับ บ่รู้ว่าจั่งใดเขาคือไปเฮ็ดอยู่ตรงนั้น ปล่อยเขาไปก่อนนะ <laughs> เอ้าเห็นไหมยังอยู่คือเก่าอยู่ เขาเฮ็ดอิหยังวะ ฮะ มีคนย่างมาครับโอ้โหบอท เอาแม่นตัวนี้บ่อยู่ในบ้านเมื่อกี้ เกือบนะครับ เดี๋ยวยิงดักไว้ก่อนเนาะต้องปั๊มยานะ <laughs> พร้อมบวกเฮา เอ้า อย่าบอกนะว่า ไอ้ ขึ้นไปถือคนอยู่ระเบียงเมื่อกี้ยิงอ่ะ <laughs> โอ้ ตัวยังคือยิงเขาล่ะหมอฮะ สุดยอด มันจะมีคนอยู่ข้างหน้านะผมเห็นแบบ แต่บ่รู้ว่าอยู่ไสนะครับ เบอร์4ว่างได้หมออู้เบอร์4ถึงยิงว่ะเขาต้องไปซอยนะ โอ้โห ถึงยิงนอกอีก งานหยาบเลยเนี่ย เดี๋ยวฟาร์มของแล้วไปนะครับ ผมระแวงบักฟังใส่เนี่ยไม่รู้ว่าอยู่ไสนะ ไปเขาต้องไปซอยหมู่ละ เฮามาแล้วหมอเฮามาแล้วเฮามาแล้ว เอี้ยโอ้ โอ้ย หัวร้อนเลยกู ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่รับชมมาถึงจุดนี้นะครับ ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ <laughs> หัวร้อนว่ะ